สวัสดีค่ะ ค่ะ ดิฉันวิภาวดีสาธรราชนะคะ เกษตรอำเภอตาลสุมนะคะ วันนี้อยากจะขออนุญาตนำทุกท่านมาพบกับวิสาหกิจชุมชน เพาะเห็ดบ้านสำโรงกลางนะคะ โดยคุณสุชาตินะคะ นามสกุล
ทองกลับ
ทองกล่ำนะคะ ประธานวิสาหกิจชุมชน พร้อมด้วยภรรยา
ค่ะอนงทองกำค่ะ
อานางอนงทองกล่ำนะคะ แล้วก็คุณครูนะคะผอสกลของที่นี่นะคะ ของตำบลสำโรงอำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานีของเรานะคะ อยากจะบอกว่านโยบายที่ทางภาคราชการพูดถึงในเรื่องของการหยุดเผาในภาคการเกษตร และก็การนำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรนะคะนำมาใช้ประโยชน์นะคะทำได้จริงนะคะ ท่านทุกๆท่านสามารถที่จะหยุดเผา แล้วติดตามเราที่คลิปนี้ได้เลยนะคะ ที่อำเภอตาลสุมจะนำทุกท่านมาพบกับขั้นตอนแล้วก็วิธีการนะคะ ที่เราจะดำเนินการในเรื่องของการลดความร้อนในเรื่องของการนำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรที่มี ที่ตอนนี้ทุกท่านเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะคะ เราสามารถนำฟางข้าวมาทำเป็น วัสดุเหลือใช้ที่ก่อให้เกิดประโยชน์ได้อย่างมากมายนะคะ ไปติดตามด้วยกันนะคะ ค่ะเชิญค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนแรกพี่สุชาติ แนะนำหน่อยว่าเราต้องทำอะไรก่อน ถ้าเราอยากจะเพาะเห็ดฟาง ด้วย ด้วยวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรก็คือฟางข้าวของเรานี่ค่ะ
ครับ
อ่ะเชิญค่ะ
ต้อง เตรียมขั้นแรกก็คือไถ ดิน ให้ละเอียดปั่นให้ละเอียดแล้วก็เตรียมแปลงไว้สำหรับ เหยียบ
อ๋อ
เหยียบ เปลือกมัน
ก็คือแปลงที่ออกจากเวลาทำนาข้าวเสร็จแล้วนี่ เรามาถ่ายลักษณะนี้เลยนะคะ ตักแปลนไปเลยค่ะนะคะ ก็คือจะตีให้ละเอียดนะคะ มันมันเอ่อในคำว่าละเอียดนี่เราจะเห็นเนาะในลักษณะอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมพี่พี่สุชาติ
ได้ครับ
ก็คือจะไถในลักษณะนี้นะคะ เราจะเตรียมแปลงไว้เลยนะคะ เพื่อที่จะเอาไปเหยียบ นะคะ เดี๋ยวเราไปขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ อ่าเชิญค่ะ
คือทำแปลงแล้วก็ ใช้เปลือกมัน
อ่า
กลบดิน
วัสดุจะมีคือเปลือกมัน
ครับผม
เปลือกมันเปลือกมันอยู่นี่ค่ะ
อ่าก็จะประกอบไปด้วยเปลือกมันนะคะ กับอะไรอีกคะคุณสุชาติ
นี้ปุ๋ยคอก
อ่าเปลือกมันปุ๋ยคอก
ครับ
นี่คือเปลือกมันนะคะ เปลือกมันแล้วก็ปุ๋ยคอกเรา
คอก
อ่าปุ๋ยคอกแล้วเราเอามาผสมกันใช่ไหม
ไม่ครับคือเหยียบแล้วปุ๋ยคอกโรยโรย
อ๋อจะเอาเปลือกมันรอง
ครับผม
อ่าเปลือกมันรอง แล้วก็เอาปุ๋ยคอกโรย
คือ คือ
อ่า อ่า นี่คือ นี่คือที่พี่สุชาติทำเสร็จแล้วนะคะ จะเป็นประกอบไปด้วยปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกจะโรยอยู่ข้างบน ใช่ไหมพี่สุชาติ
แล้วก็
ครับผม
ปุ๋ย
แล้วก็
ปุ๋ยหมาก
ปุ๋ยหมากด้วยนะคะ
ปุ๋ยยูเรีย
อ่า โอเค
ค่ะ
อ่า ขั้นตอนจะประมาณนี้
ค่ะ
นี่คือการเหยียบก้อนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ค่ะเสร็จแล้วก็รดน้ำ
โรยปูนขาว
โรยปูนขาว
ค่ะ
อ่า โอเคนะคะ
แล้วก็รดน้ำ
นี่คือ นี่คือที่เสร็จแล้วนะคะ ที่มีการเหยียบแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นี่คือขั้นตอนที่
รดน้ำแล้วก็ใช้ผ้ายางคลุม
คลุม
ใช้พยางคลุม
ครับ
เทคนิคในการคลุมนี่
ทิ้งไว้ สองคืน ค่อย
คือไม่ให้คือไม่ให้อากาศ
โรยเชื้อ
เราใช้
เข้าไปข้างใน
ครับผม
เราใช้ผ้ายางคลุมสองคืนถึงค่อยโรยเชื้อ
ค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะ
พอเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นอย่างนี้
อ่า เมื่อเมื่อเสร็จแล้วระยะเวลาต่อจากนี้คือกี่กี่กี่อาทิตย์กี่เดือน
ก็ สามวันเราก็จะรดน้ำข้างในครับ
อ๋อสามวันเปิดรดน้ำข้างใน
ครับประมาณ
ชุ่มไหม
ชุ่มค่ะ
ประมาณ เจ็ดวันก็ ก็ก็จะอยู่แบบนี้ก็จะได้เก็บ
อ๋อ อ่ะ นี่นี่คือนี่คือขั้นตอนที่เหยียบนะคะ ที่ที่ที่ทุกท่านได้เห็นนะคะว่าเออเราจะเหยียบเสร็จแล้วแล้วเราก็จะใส่
ค่ะ เหยียบเสร็จแล้วแล้วก็รดน้ำ
รดน้ำ
แล้วก็คลุมผ้ายาง
คลุมผ้ายาง
ทิ้งไว้สองคืน
ทิ้งไว้สองคืน
เสร็จแล้วสองคืนเราก็มาโรยเชื้อ
อ่าสองคืนเสร็จคือโรยเชื้อ
คือคือ ค่ะ
โรยเชื้อเสร็จก็คือสามวันรดน้ำ
ก็จะรดน้ำข้างใน
รดน้ำค่ะ รดน้ำข้างใน
รดด้วยวิธีไหนคะ
รดด้วยสายยางค่ะ
เปิดเลย อ๋อแล้วก็เปิดได้เลย
คือ เปิดค่ะเปิดค่ะ
แล้วเราพอเสร็จจากตรงนี้ก็ไปขั้นตอนต่อไป
ค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ อ่ะ อ่ะนะคะ ต่อไปหลังจากที่เราเหยียบ ก้อนแล้วก็ทำลักษณะขั้นตอนตัวนั้นเสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้คือวิธีอะไรนะคะพี่สุชาติอธิบายหน่อย
โรยเชื้อครับ
โรยเชื้อค่ะ
ก็เราจะโรยเชื้อเสร็จแล้วก็จะออกมารูปแบบนี้
อ่า เชื้อนี่คือเราเอามาจากไหน
เชื้อนี้เรา
เราจะมี
ซื้อมาครับ
อ๋อ เราจะซื้อมา
ครับผม
แล้วพอโรยเชื้อเสร็จขั้นตอนตัวนี้จำเป็นที่เราจะต้องใช้วัสดุเหลือใช้ตัวนี้
ค่ะใช่เอาฟางเอา
แล้วก็
อ่า
มา
ฟางเอาฟางมาคลุม
เป็นองค์ประกอบได้เลยนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่น้องไม่ต้องเอาไปเผา ไม่ต้องเอาไปถ้าไม่ถ้าอัดไว้ให้กับครัวเรือนให้กับ วัวควายสัตว์เลี้ยงของเราเสร็จแล้วนี่เราเอามาทำอย่างนี้ได้อีกนะคะ
วัวควาย
ค่ะ
มันเป็นประโยชน์มากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้ว
พอสาม
กี่วัน
พอสามคืนผ่านไปมันก็จะ
อ่า
นะ
พอสามคืนเสร็จแสดงว่าขั้นตอนเรานี่ถ้ารวมแล้วนะตอนนี้นี่ประมาณกี่วันแล้วนี่
จาก จากเริ่มจนถึงเก็บนี่ใช้เวลาประมาณสิบห้าวัน
โอ้สิบห้าวันได้เก็บผลผลิตแล้วนะคะ
ครับ
อุ้ยโอเคมากเลยค่ะ โอเคมากเลย อ่ะ
ไปข้างตรงนู้น
อ่ะ
นี่ออก
พื้นที่ทั้งหมดของเรากี่ไร่คะที่เราทำนี่
เราก็จะทำไปเรื่อยๆครับ จนถึงสิ้นเดือนเมษา
โอ้โหจากนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนเมษา
ใช่
จะวนเวียนทำอยู่อย่างนี้
ทำเห็ดเสร็จก็จะทำนาทำนาเสร็จก็มาทำ
ทำเห็ดเสร็จทำนาทำนาเสร็จก็มาทำเห็ด วัฏจักรจะเป็นอย่างนี้นะคะเพราะว่าพอถึงเมษาเสร็จเราก็จะเริ่มฤดูนา
ครับ
โอเคดีมากเลยค่ะมีรายได้ตลอด
ค่ะ หลังจากสามคืนผ่านไปรดน้ำมันก็จะมีผลผลิตออกมาอย่างนี้
อ่ะนี่คือ
อ่าผลผลิต
นี่คือผลงานนะคะ
ค่ะ
อุ้ยรัวๆเลยค่ะเชื้ออุ้ยสุดยอดมาก
ค่ะ
เห็ดเห็ดตรงนี้ตอนนี้ราคานะตอนนี้กี่บาทโลนึง
โลละร้อยค่ะ
โล ละ
โล
โลละ
ร้อย
ละหนึ่งร้อยบาทนะคะ
ร้อย ค่ะ
เฉลี่ยนี่ถ้าถ้ากองนี้นี่เราจะได้ผลผลิตประมาณกี่ กี่กิโล
มันจะเป็นยี่สิบแปลง
เคย
มันต้องไล่ยี่สิบแปลง
อ่ะยี่สิบแปลงจะได้
ประมาณสองร้อยห้าสิบโลถึงสามร้อย
ก็คือแปลงละประมาณ
สองร้อย
สองร้อยกิโล
ค่ะ
โอ้โห
โอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
ว้า
ไม่ใช่
ทั้งหมด แปลงหนึ่งก็จะประมาณ
ทั้งหมด สิบโล
สิบกว่ากิโลอ่า
สิบกิโล
อ่า
นี่นี่คือลักษณะของแปลงหนึ่งนะคะแล้วที่พูดว่าที่เราเก็บผลผลิตคือสิบแปลง
ครับ
ยี่สิบ
อ่ะยี่สิบ
ยี่สิบแปลง
ยี่ยี่ยี่สิบแปลง
แปลงยี่สิบแปลงจะได้ประมาณสามร้อยกิโล ถึงไหม
น่าจะประมาณสองร้อย
ไม่ถึงสองร้อยห้าสิบ
เอาเอาสองร้อยห้าสิบ
อ่าถ้าสองร้อยระยะเวลาประมาณสิบห้าวัน คุ้มนะคะถ้างั้นถือว่าคุ้มไหม
ว่า สมมติว่าแปลงนี้กี่กิโลคะ
อ่าโอเค
แปลงนี้ น่าจะประมาณแปลงละ สองสิบสามกิโลนี่แหละ
สิบสองสิบสามกิโล
ก็จะประมาณรายได้ถัวเฉลี่ยเราได้ประมาณต่อปีนี่ประมาณเท่าไหร่ ประมาณสามแสนนะคะพี่น้อง
ค่ะ ประมาณ
สามแสนบาทจากฤดูกาลที่คุณทำเริ่มจากตอนนี้แหละค่ะวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรของเราที่ทำทำในลักษณะของวิสาหกิจชุมชนนะคะก็คือเป็นกลุ่มที่จดทะเบียนกันไม่เกินไม่ต่ำกว่าเจ็ดคนมารวบรวมกันแล้วก็มาทำกิจกรรมตรงนี้นะคะรายได้เน็ตๆแล้วหลังจากหาค่าใช้จ่ายอะไร พี่บอกว่าเหลืออยู่ประมาณเกือบสองแสน อู้ สุดยอดนะคะเพราะฉะนั้นขอบคุณทางประธานวิสาหกิจชุมชนเอ่อเพาะเห็ดบ้านสำโรงกลางของเรามากๆนะคะวันนี้สำนักงานเกษตรอำเภอตาลสุมนะคะก็ได้นำวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรที่เอามาทำเป็นเห็ดฟาง เห็ดฟางนะคะแล้วก็ทานอร่อยนะคะสามารถที่จะมาซื้อหาได้ราคาก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ หลายปีที่ผ่านมาประมาณแปดสิบ ปีนี้ขึ้นหนึ่งร้อยแล้ว อ่าโอเคนะคะเพราะฉะนั้นก็หวังว่าในคลิปนี้ที่ทางสำนักงานเกษตรอำเภอตาลสุมนำท่านมาพบกับการเพาะเห็ดฟางที่นำโดยพี่ พี่สุชาตินะคะแล้วก็
อนงทองกลางค่ะ
พี่อนงทองกล่ำนะคะ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านไม่มากก็น้อยนะคะก็ขอขอบพระคุณมากค่ะค่ะสวัสดีค่ะ เยี่ยมมาก